สวัสดีครับมื้อนี้มาเขาปลาเก่าครับมื้อนี้
นั่นน่ะกูก็บ่
นี่ครับ อุปกรณ์หากินครับมื้อนี้ กระตากระตานี่ครับ มากับทีมงานครับนี่
มากับนายพรานหมดเด้
นายพานครับนี่ครับเพิ่นสิพาไปหาเสนี่ครับผู้พามาครับ สิพาไปหา หาเห็ดคือเก่าครับหาเห็ด เขาปลาเด้เนาะ
ทำโซพอละมึง
นี่ครับ บ่ได้เลย คำคมบ่ได้เลยคำคม
ยังถูกท้าย
กินน้ำกัน
นี่คนว่าอะไรวะ โอ้เย็นโพดกินบ่ได้
ไปแล้วครับ ไปหาเห็ดกัน พ่อเห็ดแล้วครับพี่น้องพ่อเห็ดแล้วนี่เนี่ยนี่ดิ นี่ ดอกแรกครับ ดอกแรก ดอกแรกครับ ดอกแรก มันหมานครับมันหมาน เห็ดเพิงดำครับนี่เห็ดเพิงดำ เมื่อเหนียวมาหาเห็ดอันนี้แหละโดยเฉพาะด้วยครับ พอเห็ดอื่นพอเห็ดอื่นก็เอาอยู่ เห็ดกินได้ นี่ครับโอ้ยคนพ่อเห็ดละโง่บ้างเนี่ย นี่ เหลืองอีหุยบ้างเนี่ยคุณน่ะ คนพ่อสามดอกคุณดอกหนึ่ง เอาครับ มันหมานครับอยู่กลางเดือนเลยครับ โอ้มันยางผ่านเนาะ
ของคนเนาะ
โมเมนต์ของเฮาครับโมเมนต์ของเฮา เดี๋ยวกับพ่อครับของเฮาเดี๋ยวกับพ่อครับนี่เดี๋ยวไข่มัน เออเหยียบเหี่ยงไข่
โอ้ กูอยากไป
เขาจนพูนเนี่ยครับไข่
ฮะ ปักข้ามึงที่น่ะมันแม่นบ่ล่ะเบิ่งซะก่อน เบิ่งซะก่อนมันแม่นบ่ โยยายเบิ่งเด้อเบิ่งเป็นอยู่บ่
นี่นะครับ
บ่แม่นเท่มันจ่ออยู่
ไข่ ไข่ไข่ไข่
มันจ่ออยู่
ไข่ให้ละโง่ครับ
มันจ่อ
เขาพอไข่ครับเพิ่น
ไอ้
เพิ่นเหยียบเปียเลียดเปียด
สองของเจ้าเด้อ
ตัวรถเต็มกัน หาต่อไปหาต่อไป ให้เราโงกออกกลางเดือนเลย เห็ดพออีกแล้วครับเห็ดดำครับเห็ดดำ นี่ครับ นี่ มา จุ่มๆงามๆเลยครับ
เบิ่งรู้ให้เขาปกติตานี่
นี่
เอ้ยคือเดือบงานทั่ว
จุ่มๆงามๆเลยครับนี่โอ้ยมันอีกแล้วมันอีกแล้วเมื่อนี่ หาเบิ่งครับหาเบิ่งหมูมัน
พอแล้วเต้พอแล้วเก่งไหม
เก่งไหนบ่โอ้ยบ่เบิ่งดอก พออีกแล้วครับพี่น้องพออีกแล้ว นี่ครับ ดอกดำๆพ่อฮ้อนเฮ็ดละโงกครับนี่นี่ เฮ็ดละโงกโอ้ย ดอกเดียวครับเฮ็ดละโงกโอ้น่าสิออกเป็นหมู่เนาะ ดอกเดียวครับ งามๆเลย เฮ็ดละโงกก็ออกครับเฮ็ดละโงกก็ออก อ่าต่อไปรุ่นต่อไปครับ มองนี่ก็พอแล้วอีกดอกหนึ่ง นี่ครับดอกบานแล้วครับดอกบานแล้ว โอ้นี่ครับ พ่อดอกหนึ่งแล้วพ่อดอกสอง ดอกสองแล้วครับ โอ้มันหมานเลยครับมันหมานเลย ดอกบักเงี้ยดอกบักเงี้ย โอ้นี่อีกดอกหนึงใกล้ๆกันเลยครับ มันหมานครับ ดอกจุ่มอยู่เสนะดอกจุ่ม <laughs> มาแล้วครับคู่แข่งมาแล้วคู่แข่งมาแล้วโอ้ย คือจังยุ่งบักไก่นึง
ได้ละได้ละ
จวดเดียวอ่ะ เฮ้ยนี่ครับผลงานครับผลงาน เดี๋ยวเบิ่งผลงานของคนนี่ครับฮัลโหล เดี๋ยวเพิ่นเบิ่งเลยครับบู๊ สิเต็มตาแล้วครับ สิเต็มตาแล้วครับ โอ้ยแย่งกันด้วยครับมันจังมวน โอ้ยดำเปื้อๆอยู่ โอ้ยบักดำเลย โอ้ยครับพี่ เอ้ยดำเปื้อๆเลย
วันนี้หมานของดำตัวนี้
โอ้ย แย่งกันครับ เออ มันหลอดอยู่ใต้
เออได้อยู่ป่านี่บ่ ใช่ใช่
เออได้เยอะนี่ล่ะ ดำเปื้อๆอยู่ โอ้นี่ล่ะเพิ่นทอดอ่ะเพิ่นน่ะ เปื่อย เปื่อยเอ็ด
ไงวะ
พ่อจะต่อไหม
อือล่ะ
บ่ไงเลยครับเต็มตาครับดอกนี่เต็มตา โอ้ย
เอาได้เว้ย
หามูลครับมาหามูลอีก
นี่นะไว้เราตลอดเนี่ย
บ่ นี่ละแถวนี้ละสัน ยังงกกลับกัน อ่ายังมากับพ่ออีกดอกนึง พออีกแล้วครับพออีกแล้ว มันก็พอดอกอีกดอกนึงโอ้บ่พอเป็นหมูเว้ย นี่ครับดอกงามอยู่ดอกงามอยู่ งั้นหาหมูมันก่อน มีดอกเดียวนี่บ่ บ่อยู่เป็นจุ่มเนี่ยปะ ออกอยู่เงาไหม ครับ <coughs> พออีกแล้วครับนี่ ดอกงามๆเลยครับ ดอกงามๆเลย เมื่อกี้พ่อบอกหลายดอกยังบ่ได้ถ่ายไว้ นี่พ่ออีกแล้วครับพ่ออีกแล้ว พ่ออีกแล้วครับนี่อีกดอกนึงครับ นี่โอ้ นี่ครับ หามูลครับพ่อมูลหลายอยู่แถวนี่ ก้มหาครับก้มหามันดอกดำ พออีกแล้วครับพออีกแล้ว นี่นะนี่นะนี่นะ นี่ดอกนึงครับโอ้งามๆเลยครับ งามๆดอกงามๆเลยครับ วนหากันครับวนหากัน ดอกจุ่มหายากครับดอกจุ่ม ดอกดำ นี่ครับดอกอีกดอกนึงดอกนึง นี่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 โอ้นี่ครับลีอยู่ในพุ่ม นี่ โอ้นี่ ดอกงามๆนี่ครับ หาหมูอีกครับหาหมูอีก แถวนี้แหละใกล้ๆกันนี่ละ ฮัลโหล
มันน่ะนะนะ
นี่ครับ
กอด
<coughs> มาหอดบ้านแล้วครับมาหอดบ้านแล้ว นี่ครับเต็มตาครับแต่ละคนเต็มตาเต็มตา เอ้ย นี่ครับ อันนี้ตาเดียวอันเดียวกันครับ เอ้ยดูนะ เต็มตาเต็มตามันมันเฮ้เฮ้ คนละตาคนละตาครับ ก็ได้แกงอยู่ครับนี่หมันก็มูครับ สวยงามครับ
แต่ต่ำเมาๆยังไม่ได้กินฝนตกก่อน
ฝากติดตามด้วยครับ คนหากิน